บิ๊กโจ๊กดับเครื่องชนเปิดภาพกล้องวงจรปิดบ้านกำนันนก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทนายคู่ใจนะครับวันนี้อยู่กับผมทนายปิยณัฐสุขยังนะครับวันนี้คุยกันในข่าวที่ร้อนแรงแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ที่สุดในขณะนี้นะครับก็คือคดีของกำนันนกหลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับในวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแถลงข่าวกันเมื่อคืนเลยนะครับตอนดึกเนี่ยนะครับบิ๊กโจ๊กหรือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยนะครับได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับมาเปิดเผยต่อสาธารณชนจากก่อนหน้านี้ก็มีกระแสเรียกร้องนะครับให้ทางตำรวจเนี่ยนะครับเอาภาพหรือคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับจากกล้องวงจรปิดมาเปิดเผยซึ่งนักกฎหมายรวมถึงหลายๆคนก็ค่อนข้างเป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับว่าอาจจะกระทบต่อรูปคดีแต่ก็ต้องนับถือใจของทางบิ๊กโจ๊กด้วยนะครับว่าก็ถือว่าใจถึงทีเดียวนะครับเพราะว่าท่านน่าจะประเมินแล้วหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยนะครับน่าจะเพียงพอที่จะเอาผิดกับจำเลยทุกคนได้เบื้องต้นอย่างนี้ครับถ้าจะจำกันได้หลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการพยายามทำลายหลักฐานด้วยการเอาเซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับไปทำลายหรือไปทิ้งไปโยนน้ำไปนู่นไปนี่เนี่ยนะครับที่บ้านของกำนันนกเนี่ยนะครับมีกล้องวงจรปิดอยู่ด้วยกันทั้งหมดสิบห้าตัวด้วยกันนะครับตอนนี้เนี่ยกู้ได้มาสิบสามตัวในมือของตำรวจเนี่ยนะครับมีคลิปในวันเกิดเหตุอยู่แล้วแต่สองตัวที่กู้ไม่ได้เนี่ยนะครับเพราะว่าในช่วงของก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยมีการดึงสายแลนออกมาทำให้กล้องสองตัวเนี่ยดับไปแล้วไม่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ซึ่งสองตัวที่ดับไปนั้นนะครับเป็นสองตัวที่จะเห็นจุดของงานเลี้ยงก็คือหน้าห้องคาราโอเกะเนี่ยนะครับตรงที่เขาจัดเลี้ยงกันเลยถ้าสองตัวนี้ไม่ถูกดึงสายแลนออกไปไม่ชักปลั๊กสายแลนออกไปเนี่ยนะครับอาจจะบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นั่นเป็นคำถามของทางสังคมที่ตั้งคำถามว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้เนี่ยอาจจะมีการเตรียมการเอาไว้ก่อนหรือไม่หรือเป็นแค่การที่ไม่อยากให้ใครเห็นว่าใครมางานอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องไปสอบสวนสืบสวนขยายผลกันต่อไปนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับทางรองโจ๊กเนี่ยนะครับก็ได้แยกกลุ่มของคนที่เข้ามาในงานเนี่ยนะครับที่มีตำรวจทั้งหมดยี่สิบกว่านายเนี่ยนะครับออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับรวมถึงคนอื่นๆด้วยนะครับได้แก่กลุ่มที่ช่วยเหลือนะครับสารวัตรสิวแล้วก็ผู้บาดเจ็บนะครับในงานนะครับพาไปส่งโรงพยาบาลส่วนกลุ่มที่สองก็จะมีตำรวจบางนายที่เกิดเหตุปุ๊บเนี่ยก็สลายตัวกันเลยแยกย้ายกันเลยนะฮะหนีกลับบ้านเลยไม่มีการช่วยเหลือไม่มีการดู ท่าทีอะไรแต่อย่างใดอันนี้น่าจะตกใจกลัวหรือยังไงก็ไม่ทราบส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ช่วยควบคุมพื้นที่หลังเกิดเหตุทั้งพากำนันนกไอ้นองเนี่ยนะครับหลบหนีนะครับรวมถึงช่วยกันทำทำลายพยานหลักฐานต่างๆแล้วจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็จะพบเห็นนะครับมีการถือปืนกันตั้งแต่เริ่มงานเลยนะครับถือปืนไปถือปืนมาเนี่ยนะครับเห็นไอ้นองเนี่ยนะครับก็พกปืนตลอดเวลานะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนที่ไปร่วมงานเนี่ยทุกคนก็พกปืนกันหมดไม่มีการตรวจเก็บหรือยึดอาวุธแต่อย่างใดนะครับแต่ทั้งนี้ตอนที่มีการก่อเหตุกันก็กลับไม่ช่วยเหลือหรือไม่ต่อสู้ขัดขวางหรือจับกุมคนร้ายอะไรแต่อย่างใดในจุดนี้ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าอยู่ในบ้านของผู้มีอิทธิพลนะครับอาจจะอ้างว่าก็กลัวเฮ้ยแต่ว่าคนที่ไปนะครับมันก็ตำรวจยศใหญ่ๆทั้งนั้นเป็นสายสืบปราบปรามกันทั้งนั้นนะครับถ้ากลัวคนร้ายเนี่ยอย่างเมื่อวานทนายรณรงค์ก็บอกเอาไว้นะครับว่าถ้ากลัวคนร้ายก็ลาออกจากตำรวจดีกว่าครับไม่ต้องมาเป็นเลยครับตำรวจนะครับถ้ากลัวคนร้ายนะครับทีนี้ก็ต้องดูนะครับต่อไปนะครับทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาบอกว่าไอ้พยานหลักฐานที่เก็บกู้ขึ้นมาได้ชุดนี้เนี่ยจะต้องเอาไปเทียบกับคำให้การของทางเจ้าที่ตำรวจนะครับที่ให้การเอาไว้เพราะว่ามีการสอบปากคำกันไปตอนนี้ก็น่าจะเกือบครบกันแล้วแหละว่าให้การขัดหรือแย้งกับพยานหลักฐานที่มีเนี่ยในมือหรือไม่เพราะว่าบางคนก็บอกว่าไม่ได้หลบหนีก็มีการช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บเนี่ยนะครับคนที่ถูกยิงนะครับในวันที่เกิดเหตุแต่ว่าจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับเขาพบว่ามีการที่บิ๊กโจ๊กไล่เรียงมาก็มีกลุ่มที่ออกไปจากงานเลยก็มีเหมือนกันนะครับก็ต้องไปไล่เรียงกันอีกทีหนึ่งเทียบกันนะครับทีเนี้ยก็จะรู้ว่าใครให้การเท็จอะไรยังไงบ้างหลักฐานมันมีทีนี้ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยทางบิ๊กโจ๊กท่านก็บอกว่าหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยตั้งข้อหาแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเหตุที่เกิดซึ่งหน้าถึงแม้ว่ามันเป็นนอกเวลาราชการก็จริงนะครับแต่คุณก็เป็นเจ้าพนักงานนะครับทีนี้เนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยโทษจำคุกก็คือหนึ่งปีถึงสิบปีนะครับแต่ว่าจะร่วมกันก่อเหตุหรือเปล่าเนี่ยผมก็มองว่ายังไม่ถึงกับขนาดนั้นนะครับส่วนเรื่องใครที่ทำลายพยานหลักฐานก็ไปเป็นอีกข้อหาหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายเนี่ยก็มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีอันเนี้ยหนึ่งห้าเจ็ดพ่วงกับให้การเท็จหรือแจ้งข้อความเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานเนี่ยก็จะพ่วงกันไปละส่วนเรื่องวินัยเนี่ยเชื่อว่าน่าจะถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้วก็อาจจะถูกลงโทษสูงสุดหมดอนาคตทางอาชีพตำรวจไปเลยนะครับก็คือถึงขั้นปลดออกไล่ออกนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศในตอนนี้นะครับแล้วก็สะเทือนวงการทั้งวงการตำรวจวงการกฎหมายวงการการเมืองท้องถิ่นหลายๆเรื่องนะครับที่จะต้องสืบสาวราวเรื่องกันต่อไปจนกว่าจะกระจ่างในเรื่องนี้นะครับเอาละนะครับก็ลำดับ ไล่เรียงสรุปนะครับที่รองโจ๊กนะครับหรือบิ๊กโจ๊กเนี่ยแถลงเมื่อคืนนี้นะครับก็ต้องชื่นชมนะครับว่าแกก็ดับเครื่องชนจริงๆนะครับแล้วก็ถือว่ากล้าหาญมากนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในมุมของกฎหมายการที่เปิดเผยพยานหลักฐานเนี่ยโอเคว่าออกมาแค่เป็นตัวภาพตัวคลิปวิดีโอเนี่ยยังไม่เปิดเผยก็จริงแต่ว่าผมผมบอกว่าแค่นี้เนี่ยจริงๆก็พอสมเหตุสมผลแล้วเพราะว่าถ้าเปิดเผยมากเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อรูปคดีแล้วก็ทำให้ทางจำเลยเนี่ยเขาแทบไม่ต้องทำอะไรครับคือการเปิดเผยสาระสำคัญในทางคดีเนี่ยพวกรูปภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยผมว่าเก็บไว้ในสำนวนดีกว่านะครับไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นช่องให้กับทางจำเลยเขาเนี่ยต่อสู้คดีแล้วมีการซักค้านกันในศาลแต่ผมก็เชื่อแหละครับว่าแกเปิดเผยแค่นี้เนี่ยแกก็น่าจะมั่นใจอยู่แล้วว่าสามารถเอาผิดได้ไม่กลัวการที่ถูกทนายของทางจำเลยแต่ละคนเนี่ยซักค้านในศาลเอาละนะครับจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องว่ากันยาวๆนะครับติดตามรับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์อย่างนี้เรื่อยๆนะฮะสำหรับก่อนจากไปนะครับใครที่สนใจนะครับในส่วนของเสื้อนะครับของทางทนายคู่ใจนะครับเดี๋ยวจะขึ้นโฆษณาไว้ให้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับแถมฟรีปรึกษาปัญหากฎหมายกับทางทนายรณรงค์แก้วเพชรฟรีนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ